เราก็ได้มันเทศเชื่อมที่หอมหวานน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะวันนี้แม่เก๋จะทำมันเทศเชื่อมค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีมันเทศค่ะ มันเทศ2กิโลนะคะ แล้วก็น้ำปูนใส น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่น แต่แม่เก๋ไม่ได้ทำน้ำกะทินะคะ เชื่อมใส่น้ำตาลเพื่อให้ได้ทานนานๆค่ะ ส่วนมันเราก็นำมาตัดส่วนนี้ออกก่อนนะคะ ก็ปอกเปลือกออกค่ะ พอปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมันมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็นำน้ำปูนใสนะคะที่เราแช่ไว้1คืนค่ะ มาเทให้ท่วมมันเลยนะคะ เราจะแช่ไว้1ชั่วโมงค่ะ ใส่น้ำปูนใสเพื่อให้มันไม่เละและกรอบค่ะ แช่ไว้1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำมันวางลงในกระทะเลยนะคะ วันนี้แม่เก๋ใช้กระทะนะคะ เชื่อมมันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนี่800กรัมค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนค่ะ แล้วก็เทน้ำใส่ให้ ท่วมมันเลยนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สให้แรงเลยนะคะ เราจะเคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะข้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เกิดฟองนี้เราก็ตักฟองออกได้เลยนะคะ ตักฟองทิ้งเลยนะคะ แล้วเราก็บีบมะนาว1ซีกนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลตกผนึกค่ะ ไม่งั้นน้ำตาลจะมาตกผนึกเป็นแผ่นขาวๆนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เคี่ยวแล้วก็คอยกลับมันส่วนที่ ไม่โดนน้ำตาลด้วยนะคะ กลับลงไปข้างล่างค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ มันเชื่อมเราน้ำก็ง่วนไปเรื่อยนะคะ เริ่มแห้งลงแล้วค่ะ เราก็เชื่อมมันน้ำตาลง่วนได้ที่แล้วนะคะ มันเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยนะคะ หอมเหลืองน่าทานเลยค่ะ เราก็ได้มันเทศเชื่อมที่หอมหวานน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ